กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย รับบริจาคเลือดเนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเกาะสมุย ได้ออกหน่วยรับบริจาคเลือด ณ บริษัทสมุยยนตรกิจจำกัด โดยมีนางสาวชยารัตน์จินาภักดิ์ผู้จัดการบริษัทสมุยยนตรกิจจำกัด ให้การต้อนรับ สำหรับการออกหน่วยรับบริจาคเลือดครั้งนี้ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรหรือวันพ่อแห่งชาติ และยังเป็นวันชาติอีกด้วย โดยมีพนักงานแผนกต่างๆ และลูกค้าที่มาใช้บริการของบริษัทสมุยยนตรกิจจำกัด เข้าร่วมบริจาค นอกจากนี้การออกหน่วยรับบริจาคเลือด ยังเป็นการถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ซึ่งการรับบริจาคครั้งนี้ กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้รับบริจาคเลือดได้ทั้งสิ้น 15 ยูนิต จำนวนเลือด 6,000 ซีซี โดยเลือดที่ได้รับบริจาคจะนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของผู้ที่บริจาคที่ต้องการช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บ ซึ่งการออกหน่วยรับบริจาคเลือดของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย เพื่อจัดเก็บเลือดจากผู้มีจิตศรัทธา เก็บสำรองไว้ยังธนาคารเลือดโรงพยาบาลเกาะสมุยสำหรับผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การบริจาคเลือดจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถบริจาคเลือดได้ที่โรงพยาบาลเกาะสมุยได้ทุกวันในเวลาราชการ สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย